สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงดาวพระอังคารโดยเฉพาะเลยนะคะ เนื่องจากดาวพระอังคารได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 13 มีนาคม ปี 2568 เป็นระยะเวลาหลายเดือนเลยด้วยกัน ดาวพระอังคารถือเป็นดาวใหญ่ค่ะ เป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม เมื่อมีการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนแบบนี้มันอาจจะมีเกณฑ์เกิดเหตุร้าย เกิดลางร้าย หรือมีเรื่องมีราวที่ไม่คาดฝันของแต่ละลัคนาราศีเกิดขึ้น ดังนั้นเรามาฟังกันในคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการไม่ประมาทนะคะ แต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนค่ะว่าคำทำนายในคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำทำนายเจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นคำทำนายโดยภาพรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ดาวพระอังคารสำหรับชาวลัคนาราศีตุลถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะ ในระยะนี้ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตานะคะ และการมาของดาวพระอังคารนั้นได้ตำแหน่งที่อ่อนแรงคือตำแหน่งเป็นนิจ นิจหมายถึงอ่อนแรงอ่อนกำลังด้อยค่า และไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวพระอังคารยังอยู่ในช่วงของการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน มีการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 13 มีนาคม ปี 2568 ค่ะ ดาวพระอังคารอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ เมื่อดาวปัตตนิโคจรวิปริต คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ดีค่ะ ระมัดระวังในเรื่องของหุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner บางทีอาจจะมีคำพูดที่กระแทกแดกดันกัน พูดจาไม่เข้าหูกัน พูดจาทำร้ายน้ำใจซึ่งกันและกัน ประชดประชันกัน เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งนะคะ เพราะดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวใหญ่ เป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม เมื่อมีการโคจรวิปริตแบบนี้มันส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเจอกับการทะเลาะเบาะแว้ง มีการปะทะ มีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ง่าย บางคนจากปัญหาเล็กๆนะคะ ก็ลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่โต มีการขึ้นโรงขึ้นศาลกันก็ได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นคุณก็ต้องใจเย็นๆให้มาก ชาวลัคนาราศีตุลคะในช่วงที่ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรวิปริตผิดเพี้ยนอยู่ในเรือนกัมมะนะคะก็อยากจะให้คุณรอบคอบในเรื่องของการทำงานด้วยหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ต่างๆเคยเซ็นสัญญาอะไรกันไว้ตกลงอะไรกันไว้มีเงื่อนไขอะไรกันไว้นะคะอาจจะไม่เป็นไปตามที่ตกลงอาจจะมีคนบางคนไม่ทำตามเงื่อนไขตรงนี้ก็ต้องพยายามปรับแล้วก็รับผิดชอบในส่วนของตัวเองให้ดีนะคะถ้าคุณไปรับปากกับใครดูด้วยนะว่าสิ่งที่คุณรับปากคุณทำได้แบบนั้นจริงหรือไม่และถ้ามีคนอื่นมารับปากกับคุณนะคะก็เผื่อใจเอาไว้สักหน่อยค่ะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คนเหล่านั้นจะไม่ทำตามที่เขารับปาก แล้วมันจะทำให้คุณอารมณ์เสียหรือว่ามีปัญหาอื่นๆตามมาค่ะ ชาวตุลคะดาวพระอังคารนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณค่ะเมื่อดาวการเงินโคจรวิปริตผิดเพี้ยนปวดหัวเกี่ยวกับด้านการเงินไม่น้อยนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องจ่ายเงินเยอะเลยทีเดียวโดยมากเป็นการจ่ายไปกับการซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นค่ะอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอาจจะเป็นรถอาจจะเป็นยวดยานพาหนะนะคะค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะจุกจิกแล้วก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่มีรถหลายคันนะบางทีรถคันแรกเข้าไปซ่อมออกมาจากอู่ซ่อมได้ไม่นานรถคันที่2ก็จ่อเข้าไปซ่อมต่อไม่พอเท่านั้นก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อาจจะชำรุดผุพังนะคะแล้วคุณก็ต้องนำไปซ่อมแซมซื้อใหม่มาทดแทนเกิดค่าใช้จ่ายมากขึ้นค่ะโดยมากในระยะนี้มันมักจะเป็นรายจ่ายที่คุณไม่ได้วางแผนเป็นรายจ่ายที่คุณคาดไม่ถึงนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีตุลคะเมื่อดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรวิปริตช่องทางการเงินที่คุณได้รับมามันก็อาจจะไม่มั่นคงหรือไม่เหมือนเดิมมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเมื่อก่อนคุณมีรายได้เข้ามา2ทางณปัจจุบันนี้นะคะอาจจะเหลือรายได้ทางเดียวหรือมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่รายได้2ทางนั้นมันอาจจะไม่ได้ทำรายได้ให้กับคุณได้เท่าเดิมมีเกณฑ์ลดน้อยลงไปค่ะวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบนั่นก็คือเรื่องของการทำงานค่ะเมื่อดาวพระอังคารวิปริตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลมีความผิดพลาดทางการงานเกิดขึ้นโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขการบัญชีการธนาคารไฟแนนซ์หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายค่ะและถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารการเจรจาก็ต้องทำด้วยความใจเย็นนะคะการพูดจาหุนหันพลันแล่นหรือพูดจาห้วนๆมันอาจจะทำให้คนอื่นมองคุณไม่ดีได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลสิ่งที่ตัวคุณนะคะอาจจะต้องประเมินหน่อยนั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์ค่ะสถานการณ์มันอาจจะมีเกณฑ์ผิดเพี้ยนไปอะไรที่คุณคาดว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเรื่องใดที่คุณคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆมันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นพยายามอย่ามั่นอกมั่นใจอะไรจนเกินไปช่วงนี้นะคะให้เผื่อใจไว้สักหน่อยและก็อย่าพยายามคาดหวังกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นมากเกินไปเพราะมันอาจจะทำให้คุณผิดหวังได้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะสมัยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีตุลทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยบางทีชาวตุลอาจจะเจอเพียงหนึ่งประการจากที่สมัยได้ยกตัวอย่างมาบางคนเจอ2เรื่องบางคนเจอ3เรื่องมันก็แตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาตามจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนนะคะแต่อย่างไรก็ตามในช่วงที่ดาวพระอังคารวิปริตผิดเพี้ยนเนี่ยก็อยากจะให้คุณรอบคอบมากกว่าประมาทเลินเล่ออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพมีอาการเคล็ดปวดหลังขัดยอกต่างๆนะคะคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมกล้ามเนื้ออักเสบเอ็นข้อเข่าเรื่องราวเหล่านี้ค่ะต้องดูให้ดีระมัดระวังให้ดีไม่พอเท่านั้นก็เป็นเรื่องของฟืนไฟความร้อนนะคะเพราะดาวพระอังคารวิปริตเนี่ยมันจะมีเรื่องของความใจร้อนไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ร้อนหรือของร้อนๆนะคะคุณใช้งานหรือทำงานเกี่ยวข้องกับฟืนไฟใช้งานทำงานเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากกว่าเดิมค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ